ติโน
อ่า
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาดันโดน สาม พี่น้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นอิกนิสครับเอลสูหรือเวเลสครับ
อืม
ต่อเลือดก่อนจนทำให้บังคับใช้ Metamorphosis
ใช่
ไม่ใช่ในจังหวะปะทะ
ใช่
เป็นจังหวะเพื่อไว้หนีแทนนะครับทำให้แผนของเขาไม่เป็นอย่างที่คิด
อืม อืม แล้ว Metamorphosis Metamorphosis เนี่ยมัน cooldown
ไม่นานไม่นาน
ค่อน ค่อนข้างที่จะพอพอสมควรเลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่
อ่าพอสมควรนะ
cooldown อย่างเดียวไง
อ่า
มันต้องเก็บเกรดสีแดงด้วย
ใช่เก็บโกรธอ่ะ
เออ
แต่เมื่อกี้โกรธไม่ลงจริง
เออ ทำไม
เออเพราะ
ไม่ทันได้โกรธอะผมว่า
ไม่ทันได้โกรธ
<laughs> นะฮะ ซึมไปก่อนเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ต้องมารอดูแหละนะครับว่าจะมีการแก้เกมอย่างไรในเกมที่สองนี้ครับของ เค โอ จี ก็ถ้ามองในแง่ดีก็คือตัวเองไม่ได้จ่ายแบบเยอะมาก เพราะว่าเอรันดอร์เองถึงแม้จะมีการหยิบมา แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวที่ top hit ในระดับแรกๆสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเอรันดอร์รวมถึงทางด้านของเครสด้วย ที่อาจจะเฉพาะทางอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็ตัวเลือกยังมีให้เหลืออยู่ค่อนข้างเยอะสำหรับ เค โอ จี ก็ต้องมารอดูกันว่าในเกมที่สองจะเป็นอย่างไรครับ
นี่ครับแบนกันเร็วมากและหยิบคริกซิกเร็วเช่นกันครับแต่ใช้คริกซี่ไปแล้วเหลือคริกหนักที่จะมา combo ด้วยเพราะฉะนั้นพ็อปเดคอนไทม์จะมีแนวโน้มว่าตัดฮีโร่หรือเปล่าหรือว่าเลือกตัวมาแก้ทางคริสิกอย่างอลิส
อืม อืม
ซึ่งจริงก็ไม่จำเป็นต้องรีบเลือกเนี่ยหาตำแหน่งอื่นก่อนนะครับ
ใช่
คือตอนนี้รีมิกได้เล่นตำแหน่งเรียกว่าสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในเลนนั้นไปแล้วคือฟลอเรนติโน
ครับ อ่า
นะครับแต่ตัวอย่างมาอ่าตัวอย่างยีน่านะครับโอเมนนะครับคิวกรอดก็ยังอยู่
อืม อืม
แต่ดูการเลือกของ Pop Bacon Time ครับสองตัวยืนเลนแข็งๆมาเลยครับเทลอนัสกับมาจ้าเนี่ยเป็น flexible ได้อยู่นะ
อ่า
อ่าคือสามารถโยกหลอกได้
อ่า ขยับได้นะครับ ซึ่งเปิดตัวมาแบบนี้ครับ ก็เป็นการตัดตัวมั่นใจของบิลิฟไปด้วยนะ ของทางของเทวานัสนะครับ แล้วก็มาจ้าเองเนี่ย มีมาร์กก็เล่นได้นะครับ
ครับ
แล้วหลังๆมาก็จะเป็นมีมาร์กด้วยที่รับบทเป็นมาจ้า mid lane นะครับ ซึ่งยังไง pick ที่สามเนี่ย โอกาสที่จะหยิบเป็นอลิสเองก็ยังมีสูงมากๆอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าอลิสเทวานัสก็ไม่ได้แย่มากนะครับ แต่ว่าอลิสมาจ้ามันดีต่อการเจอกับคริสิก แล้วก็เป็น combo ในตัวเองไปด้วยนะครับ
อืมมาแบบนี้
หายเตโอเมนครับจาก เค โอ จี ครับถูกหยิบมา
โอ้ครับเป็นร็อกซี่ครับ
จะมองเป็นร็อกซี่ครับ ตัวแก้ตรงๆของโอเมนไปเลยนะ
ไม่ได้คิดอะไรเยอะครับหยิบตัวไหนมาก็แก้ทางนั้นนะ
อืม ครับผม แล้วก็เป็นดีแรกไปครับ
ดิแรกเป็นตัวที่น่ากลัวในช่วงนี้นะครับ
อืม
ใครเล่นดีก็ดีไปเลยฮะ
ใช่ครับ อาจ
อ่า
อาจจะดูไม่ได้ combo กับคริสิกขนาดนั้น
ครับ
นะครับ แต่ว่าก็มีเรื่องของ เอ แอล อี เรื่องของระยะที่ค่อนข้างจะปั่นป่วนด้วยนะครับ แล้วก็ความจริงแล้วทางด้านของ passive บางทีเราก็อาจจะหลงลืมกันไป
สิบ อ่าใช่
ว่าเลือดเลือดหมดหลอดไปแล้ว
อาเคนบอดี้
แต่ก็ยังเดินปลออยู่ได้
อ่า ใช่เห็นเมื่อวานนี่คือแบบนิ่งเลยปุ๊บเอาเลือดหมดโอ้คงไม่รอดแล้วเอ้ายังอยู่
<laughs>
<laughs> แรกๆครับแรกๆเป็นหลายคน
เออ
นะครับผมก็เป็น
ใช่
นะครับแบบหมดปุ๊บโอ้โห
เอ้า
ไม่รอดเอ้ายังอยู่เหรอทำไมอ่ะเออมีเคียวเหรอก็ไม่ได้เอามาดิ
เอ้าติดเคี้ยวเหรอ <laughs>
นี่นะไอไอฝั่งไอเราเนี่ยไม่เท่าไหร่
อ่า
assassin ฝั่งตรงข้ามโอ้ยหวานเจี๊ยบชุบชับชุบชับเรียบตายอ้าวเฮ้ยทำไมเขายังเดินอ่ะ อืม
<laughs> นะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับเพราะนั้นก็เป็นหนึ่ง passive ด้วยที่น่ารำคาญเหมือนกันครับสำหรับทางของดีแรกครับแต่ว่าทางฝั่งของ
ครับ
เค โอ จี แบนเป็นทางด้านคิวกรอดนะครับแล้วกำลังมองเป็นดาซี่ส่วนพอปเบคอนแบนเป็นทางด้านของคลิกแน็กครับไม่กะจะเล่นเองด้วยครับแล้วแบนเป็นดาซี่ไปครับสำหรับ เค โอ จี
อ่าครับตัดมาฝั่งของ อ่าพอปเบคอนไทม์ฮะ
อืม
mid lane เนี่ย ยัง ยังเป็นตัวอื่นนอกจากมาจ้าได้อยู่ ตอนนี้เลนข้างยังไม่โผล่ครับป่ายังไม่กำเนิดเลยฮะ ป่าที่จะเอาไปสู้กับฝั่งตรงข้ามที่มีคริสิกครับลินดิสฮะ จะหยิบเหรอไม่ใช่หรอก
โอ้
อ่าแต่ว่าเกิดว่าตัวนี้เป็นนาตาย่าเนี่ยอาจจะนะ แต่ว่าเขาจะไม่มี skill ชี้เป้าเลยนะครับ มีเพียงแค่ร็อกซี่หรือเทลนาที่จะต้องยิงให้แม่นๆๆเท่านั้น ราส เอาใครเคลียร์ creep
ไม่ผมอยากรู้ว่าเอาใคร roam นะ
โอ้โห มาจ้าช่วยลาสเคลียร์ มันมันก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะ
ผมว่าน่าจะเป็นรัสช่วยมาจ้าเคลียร์เป็นรัส
อะไร
roam อีกแล้วหรือเปล่า
ลาสโรมเหรอ
เพราะว่าเรื่องของระยะที่น่าจะได้ได้เปรียบคริสิกด้วยครับแล้วก็เขาหยิบเทวนาสหยิบมาจ้าหยิบร็อกซี่มาซึ่งในกรณีนี้เนี่ยถ้าจะ เอ่อเล่นอะไรกันแผลงๆจริงๆก็ถ้าไม่เทวนาส jungle ก็แรส jungle หรือว่าแรส roam แล้วแหละ
อืม โอ
นะเพ้ราะว่าร็อกซี่กับมาจ้านี่ยังไม่เคยเห็นในตำแหน่งโรมมิ่งเลยนะ
ย แต่ดูครับมูราดกับนาตาเลียนะฮะ
อืม
โอ้มาจริงครับ
ก็เป็นคู่ combo นะคริสิกนาตาเลียนะครับก็ถือว่าโอเคนะได้อยู่นะครับแล้วก็มูราดเองเป็นตัวที่ที่คณะเล่นบ่อยด้วย
อ่า
ข้ามแผงหน้าไปฟันแผงหลังฟรีๆถึงแม้ว่าปัจจุบันจะเบาลงค่อนข้างเยอะมากแต่ก็ถือว่าสร้างความกดดันให้กับฝั่งตรงข้ามได้อยู่ครับ
อ่า รวบมา Gravitation Pull นะครับ
อืม
แล้วก็หลบซ่อนตัวเองด้วย Concealment สุดท้ายดันย่าใช้อันติอัด
อืม
Gravitation Ray
เออเออ
<laughs> อะไรเลๆนะ
เลเทลเร
เลเทลเร
เออผมผมจำได้แค่นี้แหละผมจำเพราะถ้าเปลี่ยนชื่อใหม่ผมก็จำได้แค่ชื่อชื่อเก่าเลย
โอ้โห <laughs> เหมือนอันติของอะไรนะเพต้า
นะ เออ
โอ้โหยาวเลยกัน
นะอ่ะสุดท้ายจะมาเป็นนาคอสครับแล้วจะเป็นมาจ้าโรมเลยครับ
อยู่ที่มอสแหละ
เออ
ใช่แหละ มาจ้าโรมมิ่งนะครับ พลังในการเคลียร์ creep ครับ ตอนนี้เนี่ยเป็น เค แอล จี นะที่เคลียร์ได้เร็วแน่นอนอ่ะ
อืมใช่
อ่าและเดินได้ก่อนนะครับและโอกาสกดดันก็มีมากกว่าในขณะที่
ใช่ อืม
Pop Bacon Time เหมือนจะเล่นเน้นจังหวะ และไปดึง late game
อืม แต่ late game เองก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าคือต้องมั่นใจ carry กล้องจริงๆนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวที่ draft มาที่เหลือเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวแนวแบบปกป้อง carry
ไม่ฟอไม่ฟอใครก็แต่เกมเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยนะ
สักเท่าไหร่
เมื่อกี้ก็เหมือนแบบให้เอา
คือด้วยความเกมเมื่อกี้เป็นเอลสูไง เอลสูมันไม่ได้แบบเป็นตัวที่เฮ้ยต้องปกป้องนะแต่เอลสูเป็นตัวที่กดดันเองได้แล้วก็
อ่า อ่ะฮะ
ดี พี เอส เองไม่ได้จัดแต่ว่า skill shot เนี่ยค่อนข้างหวังผลได้นะครับ แต่เกมนี้มาเป็นเทวนาสที่มักจะเห็นตัวปกป้อง หรืออย่างน้อยสุดก็เป็นตัวโซนแบบ ซี ซี อย่างอลิส
อ่าหรือไม่ก็แบบเทลมี่
แต่เกมนี้ เออ
อ่าเพราะเมื่อกี้ก็ไม่ได้โดนแบนด้วยนะครับ
เออ
ฮะเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรครับคู่นี้ในเกมที่สองฮะ
ต้องรอดู
King of Gamers Club รวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของวงการเกมและ e-sport ไว้ในที่เดียว พิเศษสุดๆสำหรับสมาชิก ทุกการชม ไลค์คอมเมนต์แชร์จะได้รับคะแนนสะสมเพื่อแลกของรางวัลมากมาย Subscribe เลยวันนี้ที่ king of gamers club dot com.
มานะครับ สัปดาห์ที่สามครับวันสุดท้ายเกมที่สองของคู่แรกครับ
ครับผม
ระหว่าง King of Gamer Club ที่ตาม Post Bacon Time อยู่หนึ่งต่อศูนย์นะฮะ
ว่าจะเป็นอย่างไรครับกับเกมแรกของมาจ้าโรมฮะซึ่ง skill หนึ่งก็ nerf มาแล้วนะโซโลเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ครับ
ก็ต้องรอดูครับว่าจะใช้ประโยชน์จากมาจ้าได้มากน้อยขนาดไหนครับ
นี่ ยู ซี ไม่เคลียร์ creep ด้วยครับยิงใส่คนก่อนเลยฮะโอ้โหทำให้พลังในการเคลียร์ creep ดูสูสีทันที
ใช่ครับแต่พี่มาร์กเองยืนสูงด้วยนะครับทำให้
อือหือ
ค่อนข้างที่จะมาเน้นกดดันด้วยครับ
อ่ายืนสูงโดนจุดรวมศูนย์
อืม
โอ้โหชีวิตแทบหยุดเลยนะฮะ
มาตัดปวนเปลี่ยนบริเวณคลิปเล็กครับให้กันคนละฝั่งฮะตามสูตรเป๊ะๆเอ็นน่าจะต้องรอเลเวลสองก่อนครับ ถ้าอยากจะเข้าทำให้ง่ายกว่านี้ครับ
นี่
ตัวเองมั่นใจว่ามี
ใช่
sustain เลือดครับ แล้วหลบ skill เอาฮะ
เออ ปุ๊บวับแม่เอี้ยวตัวหลบครับผมนึกถึงท่าแบบไม่เอานะเกรงใจเลย
<laughs> ถ้าบอกรถถ้าโขรถเมย์
เออเนี่ยเอี้ยวหลังเอี้ยวหลัง
เข้าฟิกเกอร์รวบเลยฮะ
ไอ้รวบสองสวยครับ Triple เอ็กซ์ เอ็น ครับและจังหวะนี้ไม่รอสี่ครับตีมอสครับตีมอสฮะโอ้แล้วมอสเลือดเหลือน้อยขนาดนั้นครับทีขนาดกำลังมาแต่การยิงของ
โอ
ยู ซีไม่แม่นพอครับ
้ โอ้โหไม่พอฮะรอเลยครับ
โอ้ฟิกเกอร์ฮะ โอ้ยแล้วนี่ครับมางัดสองเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตัวเกสเซิร์ตยังไม่ได้กด ulti ครับ
กลายเป็นที่ขนาดต้องถอยกลับไปก่อนครับ เสียเลือดไปค่อนข้างเยอะครับทั้งคู่ฮะทำให้อาจจะเป็น moment ของ ยู ซี ที่ได้เคลียร์ก่อนนะครับ
ถ้า ที เค ไน ออกมาแล้วเลเวลสี่เมื่อกี้นี่น่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะ
ใช่ครับ
แต่เป็นจังหวะที่แบบมาพอดีอ่ะ
อืมก็แวะซะหน่อยก็ไม่ได้ไปครับรีบเคลียร์ก่อนนะครับสำหรับ ยู ซี ครับ ขยับก่อนนะ
เคลียร์เร็วกว่าเห็นเห็นฮะ
ใช่ครับ
จะเดินไปรอ
มังกรใหญ่
ที่เป็นอย่างนี้นะครับ หลอกล่อไว้ครับเปิดมังกรเลยครับเลือด สี่พัน สามพัน เหลือน้อยมากครับและเก็บอัพซอลดากอนไปได้ครับตัวของที
เอสเซอร์ครับ
เค ไนน์ แต่เกสเซอร์ครับพยายามจะมาเวทเลดบัฟและเอาไปได้สำเร็จนะ โอ้ไม่คุ้มนะครับสำหรับ ที เค ไนน์ มังกรแรกเลดบัฟ
ใช่ครับได้เลเวลทั้งทีมมันก็จริงครับก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าเรื่องของ red buff ที่น่าช่วยในการ gank ได้เนี่ย หายไปครับแล้วเข้ามานี่ฮะหน้า blue buff ด้วยครับ
อุ้ย มาหมดครับและพยายามจะรวบได้มอสมารอบนี้ไม่รอดครับเฟิร์สบัตตกเป็นของ ยู ซี ครับและข้างหลังครับเหมือนจะโดนเกี่ยวไว้ครับตัวมีม้าครับเลือดเหลือน้อยโดนเจก็อตเก็บไปอีกคนหนึ่งฮะ
โอ้เจกอตครับ โดนเจกอตใส่ Death Embrace ไปเลยนะเมื่อกี้นะครับสำหรับของมีมาครับกลายเป็นว่ามา invade ครั้งนี้ไม่สำเร็จครับเพราะว่าทีมเอสเอ็นนั้นรออยู่แล้วครับ
อย่างที่เห็นคือคล้ายๆกับเกมแรกที่สกิล เอ อี ของ เค แอลจี
อ่า
ดีกว่า
ใช่ครับคือ
นะครับ
ทางด้านของคอสเบคอนมีมาจ้าใน เอ อี เยอะมากนะแต่ไม่ใช่ ซี ซี และไม่ใช่ตัว setup ด้วยนะครับ
แล้วก็ไม่แรงด้วย
ใช่ฮะ
นะ
เพราะงั้น จังหวะมุมเมื่อกี้นี่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโอ้โหรวบไม่ถึงครับทีมเอ็น
โอ้ย
โอ้
ดูดกำแพงครับเมื่อกี้
ได้ เรียก flicker ของทีมเอสเอ็นได้ครับสำหรับแคริกองออกตัวเองก็เสียเหมือนกันครับ
ถ้าดูดตู้กระจกนี่เป็นปลาฟักเกอร์เลยฮะ
ดูดมาแบบสะอาดเลย
หมายถึงกระจกเหรอ
ครับ
<laughs> ส่งไปเผื่อผีอะไรกลับมาไง
<laughs>
เออ ดูครับทีเป็นเอ็นครับหายตัวหนีไปก่อนนะฮะ อ่าแล้วทำท่าเหมือนจะไม่อยู่
ไม่ให้ครับ มาเดียครับ เดียไวกว่าอยู่แล้วครับเคนายมาขอคืนเนี่ยกับเรบัฟตัวนี้
กลับมาเข้าที่เข้าทางอ่ะ
กลับมานิ่งอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ เมื่อกี้คอสเบคอนเองเป็นฝ่ายเปิดเกมลุกใส่ก่อนนะครับคือถ้าดูจากแรปแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นฝั่ง เค โอ จี ด้วยซ้ำที่น่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมลุกใส่ครับ
ขวาครับมาแล้วครับทริปเปิลเอ็กเอ็นครับรวบดึงมอสไว้ครับและใครกล้องครับอยู่ในป้อมครับและบิลิฟเหงาอยู่คนเดียวงัดสวยครับสำหรับมีมาร์ครับและลากกลับมาติดใบพอดีด้วยครับเป๊ะสุดนะและเป็นแครี่กล้องที่เก็บไป
นี่ไม่ใช่แล้วด้านล่างครับ บิลีฟ
โอ้และทริปเปิลเอ็กเอ็นครับโดนตามต่อแบบนี้ อันกลางสโลแต่เขาก็ ที่จะหยุดได้อะ
อืม ใช่ครับ ครับ เข้าไปไม่สำเร็จครับแล้วโดนกลับมาจังหวะมาดักซ้อนฮะ
โอ้โหบัฟก็มีเหตุการณ์แต่ตรงนี้ครับตีป้อมต่อเลยครับนี่เป็นอีกครั้งที่เหมือน เค แอล จี พยายามจะฝืนนะ เนี่ยอ๋อ
ชมตำแหน่งของแคริกองด้วยนะครับว่า ค่อนข้างมั่นใจในการเล่นแล้วก็ตำแหน่งยืนค่อนข้างดีด้วยครับ เป็นเหตุผลหนึ่งที่เกมนี้นี่ยอมเลือกมาจ้ามาโรมมิ่งเลยเพราะว่ามั่นใจในตำแหน่งของ แคริกองด้วยครับของการยืนตำแหน่ง
ดูแลตัวเองได้
อืม
มอสครับกับแหวนของเขา แหวนครองพิภพ Ring of Terror
ไฟไม่ติดครับปาดมาชุดหนึ่งฮะ ได้ไปเคลียร์คลีปครับตรงนี้
ใช่เคลียร์คลิปเร็วจริงครับ แต่จังหวะอยู่ไม่พร้อมกันเคลียร์คนก็ลำบากอยู่
ครับผม
ตัวของมอสก็เคลียร์ยากขึ้นนะเพราะมี Ghost Walk ไว้หลบแล้ว
ครับ
ดูครับมอสครับเนี่ยกล้าเล่นนะครับ จะรวบใส่ผีครับอ๋อฮะมาแปลงร่างเป็นผีหลอกหลอนใส่คนครับ โอ้แต่ว่านั่นคือปีศาจครับและไซบอร์กครับ แต่ตัวของเกสเซิร์ตมาสวยครับ กด Judgment Blade ครับ และปาดคิวเก็บ ที เค ไนน์ ครับ ตามมาด้วย ยู ซี ที่พยายามจะลง skill แต่เกสเซิร์ตก็ยังตามเก็บไปได้เป็น double kill ครับ แต่โดนขังด้วย Death Embrace จากเจก็อตครับจะรอดไหมเกสเซิร์ตไม่รอดครับ
อุ้ยรวบ
โอ้และ สาม ตัวตรงนี้ครับ ยังนัวกันอยู่ครับ ทีมของครับ เค โอ จี ครับสวนคืนกลับมาบิลลี่พยายามจะยิงชูริเคนทอสครับไล่เขากลับไปครับ แต่ดูเหมือนว่าจะสำเร็จเหมือนกันนะ
โอ้ยื้อนานกันไปหน่อยครับแต่คลิปตรงกลางก็เข้าเหมือนกันนะไปเลยครับสำหรับฮอมสเบคอนครับ
ครับ
ทีเอสเอ็น
มอส
เลือดไม่พร้อมด้วยฮะ
ได้สิ่งก่อสร้างที่สำคัญครับ พื้นที่ตรงกลางครับมอสนี่นะฮะคนโดนเปิดก่อนครับ
ชีวิตรอดด้วยนะนะครับคือเมื่อกี้ฮอมสเบคอนเองทำสวยนะนะครับแต่ว่าเรียกว่าอยากเอาเยอะฮะนะคืออยู่แช่ค่อนข้างนานแล้วเป็นจังหวะที่ ที เอส เอ็น ฟิกเกอร์รวบมาได้สามตัวรวมถึงจังหวะคุณไอบริดของบิลีฟด้วยครับทำให้แคดิกองนั้นตายลงไปอ้าวโดนจับฮะ
อ้าวโดนขลังด้วยเดนเบนครับแล้วฉีดครับดิเทเรครับโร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 ครับลากครับโอ้และถอยกลับไปฮะ
อ้าวแต่แคดิกองครับ
เอ้า ไป
ที่ป้อมด้านบนนะ
ใช่ครับ
ตลบหลังหรือเปล่าครับ
แอสซินป่าดนักธนูครับแล้วตอนนี้แอสซินพยายามจะหนีแต่เจอนักมวยฮะ
โอ้โห
ประเคนหมัดใส่ศอกถวายพานกลับบ้านเลยครับ
เรียบร้อยเสียชีวิตครับพร้อมกับคลิปดันด้วยครับด้านบนครับมาทันหรือเปล่าครับสำหรับบิลีฟ
โอ้แล้วป้อมนี้ครับปกป้องไม่ได้ครับและดึงมอสกลับมาแต่มีไหมครับโกสวอล์กดูตรงแล้วไม่มีครับโอ้ยมีต้อนนี้ครับแล้วพยายามจะหนีครับเสร็จสำเร็จด้วยฮะ
โอ โอ้โหจังหวะริปเปอร์เบสซิ่งครับมีมาครับรออยู่ฮะ
โอ้ยครับและทริปเปิลเอ็กครับเจอดักกลางทางครับจากกบเป็นศพครับพบกันที่บ้าน
หายครับ เริ่มจะเป็น
ฮีโร่แล้วฮะ
ครับ
มันดูเกลือแบบปังปังไงอ่ะ
ไม่มีช่วงนี้ไม่มีอ่ะช่วงนี้ไม่มีเลยหัวแบบ
เอาไม่มีอ่ะ
<laughs> ช่วงนี้ไม่มีเลยอ่ะโหผมต้องทำกันบ้านแล้วแหละ
เผื่อมีอ่ะเผื่อมีอะไรมาเล่น
เออ นี่ผมทิ้งมาหลายหลายช็อตแล้วนะ
อะไร
เออผมต้องมีบ้างแล้วแหละ
เออโอ้ยอยู่สีนี่ฮะเจอแวะเข้าไปแบบนี้ครับก็ซีเหมือนกันนะ ตอนนี้หมอไม่ได้คิดเรื่องเกมฮะ
<laughs> คอนครับกลายเป็นตอนนี้ได้คุมเกมมากขึ้นแล้วนะครับสำหรับทางของพอปครับ
โอ้ดึงมาใส่มอสครับแต่ทุกครั้งที่ดึงมอสตอนนี้ดูจะไม่ดีเหมือนตอนแรกนะ
ใช่ครับ
เออ skill หนีเขามีนะครับด้านหลังเขาก็มี damage ด้วย
พร้อมนะครับระยะระยะเริ่มจะดีกว่าแล้วด้วยครับสำหรับทางฝั่งของพอปเบคอนครับ
มีเจก็อตนี่แหละครับที่มาดึงความสนใจครับและเหมือนจะเจอกับร็อกซี่ครับสำหรับเจก็อตป้อมกลางโดนตีแตกไปแล้วครับ
อ้าว
เค แอล จี โอ้และสไลด์ครับวิ่งไล่เจก็อตเลยครับร็อกซี่ฮะโอ้และดูครับต่างคนต่างไล่ครับหน้าจอตรงกลางก็มีเหตุการณ์ครับตรงซ้ายล่างก็ยังจะบวกกันอยู่แต่ว่าตรงกลางไม่มีแล้วไปดูซ้ายล่างกันดีกว่าครับขยายขึ้นมา อ่า
อ่า
นะครับแม้จะ delay หน่อยนะครับเจก็อตครับนี่ครับวิ่งหนีครับโอ้โหต่วนครับด้านซ้ายมือครับไม่น่าตัดภาพไปเลยครับ
อ่าจะตายแล้วครับ อืม ครับผมไปก่อนนะ
โอ้เป็นมีมาร์คครับที่ไปเก็บที่เป็นเอ็กเอ็นครับและรีมิกครับยืนเพลินไปหน่อยครับเจอสองหนึ่งแต่จับไปได้หนึ่งตัวครับและได้
เอาจับรอบสอง
ที เค ไนน์ ไปครับโอ้ตัวไล่ตั้งนานไม่ตายครับและเพิ่งมาหล่นตรงนี้
โอ้ เอายูซี
โอ้ยหายหมดครับและมีมาครับตอนนี้มีความมั่นใจครับขอต่อยหน่อยครับโอ้แล้วล็อกหลบครับนี่ฮะโอ้โหยังล็อกหลบครับดิบซ้ายดิบขวาครับนี่คนหรือรถ
โอ้โหนึกว่าฮานมาเอง
ฟื้นจากความตายครับประเคนหมัดครับใส่พานครับถวายหายไปเลยฮะ
เออ โอ้โหแต่โอ้โหรีมิก วิ่งมานี่ นึกว่าโครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูน
โอ้ยนี่ไม่ได้เก้าคนละเก้าเลยฮะเรียกว่าเก้าเก้ายกกำลังสองแล้วกัน
<laughs>
เออเก้าเยอะมาก
เออ เออ
อืมเก้าจนมีคนตายอ่ะ เออ
บุกมาแบบนี้ครับด้านบนด้วยครับ
ไปครับ ตอนนี้ครับตุยตุยตุยป้อมอยู่ครับตุยตุยครับตอนนี้เด็กมอนสเตอร์ครับไม่สามารถอยู่โอ้แล้วดูเกตเติร์ดครับใจเขา อะไรกันน่ะกินยากล้าหาญระดับไหนครับถึงเข้าไปปาดยกสามอ่ะ
โอ้โห
โอ้และดูครับทิปเปิลเอครับแกร่วมมาได้ก็จริงครับริชาเรย์ดูจะไม่เพียงพอกับความแรง
มา ใช่ครับ
damage ของนาตาเลียครับและเจอแคที่กล้องครับเก็บไปครับและตัวที่เหลือครับก็ไม่รอดเช่นกันครับโอ้เป็นมีมาครับที่เรียกว่าประเคนมาใส่ตลอดครับยูซียืนไม่ได้ครับตัวเล็กมอนสเตอร์ครับยิงป้อมอยู่ก็จริงครับและมี wave creep ต่อไปกำลังจะมาด้วยครับปะทะแล้วครับตอนนี้เจก็อตครับต้องหนีกลับครับส่วนด้านหลังครับทำได้แค่ยื้อสำหรับบีลีฟครับและใช้คุณนายบิสก่อนตัวเองจะตายและเป็นรีเจเนอรี่จากมีมาร์กฮะก่อนที่ท็อปเดรกอนไทม์ครับจะเข้าไปจบเกมครับโอกาสมากเหลือเกินฮะเจก็อตมาอีกครั้งนึงครับ พี เค ไนน์ ครับกับเจก็อตจะกันไหวไหมครับพยายามจะหวดอยู่ครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่สู้ดีครับและฝั่งของพ็อปเดรกอนไทม์ครับแคริกองอยากจะยิงป้อมเหลือเกินแต่ว่า creep ดันหมดก่อนครับต้องมารอ wave กันใหม่ข้างบนก็กำลังจะมาฮีโร่กำลังจะบวกครับตอนนี้ยูซีครับยืนแช่ด้วย ulti และไม่สำเร็จที่จะกันบ้านแบบนี้ครับและกลายเป็นพ็อปเดรกอนไทม์ขึ้นนำ สองศูนย์
โอ้โหจาก draft ที่อืมกำลังสงสัยว่าใครจะเป็นโรมมิ่งสุดท้ายเป็นมาจ้าโรมมิ่งครับ
ครับ
อ่า
แหมมาจ้าโรมิงไม่ว่าตอนแรกก็ดูเหมือนแบบจะส่งไม่ค่อยดีด้วย
ใช่
นะแต่
เข้าไปก่อนแล้วมีปัญหาด้วย
ใช่ครับแต่สุดท้ายเนี่ยจุดเปลี่ยนอยู่ที่ด้านขวาไปเก็บเขาไม่ได้และโดนสวนกลับมา
อ่า ใช่ โอ้
นะครับหลังจากนั้นเลยฮะกลายเป็นว่า พลังในการตามดูจะไม่พร้อมเพรียงสำหรับฝั่ง เค แอล จี
อืม
นะครับในขณะที่ Pop Dragon Time มี อ่าเรียกว่าแผนการล่อลวงฝั่งข้ามที่ดีกว่าแล้วกัน
อ่านะครับ
อืมต้องบอกแบบนี้ครับทำให้แคริอ่าแคริกล้องเนี่ยแทบจะไม่โดนโฟกัสเลย
ใช่นะครับ คือเล่นไปเล่นมาเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนโดนล่อซื้ออะนะ
ครับใช่ครับทิปเปิลเอ็นนี่เจอผีหลอก จริงผี
<laughs>
หลายรอบมาก
ใช่นะครับ กลายเป็นว่า
อืม
รวบมานี่แทบไม่ ไม่เป็นผลเลยครับในเกมนี้สำหรับทางด้านคริสติกของ Triple เอ็กซ์ เอ็น ครับ
อ่าคือมอสเนี่ยปล่อยปล่อยให้รวบเลย
อืม
นะครับแล้วค่อยใช้ Ghost Walk ในจังหวะท้ายที่สุด
อืม
และมีมาร์กนี่นะโอ้โห แม่
แหม
ก็ต้องให้ช็อตนั้นแหละ
เออต้องมาขนาดนี้
อ่าช็อต diff ขนาดนั้นน่ะ
อ่า นะไปเป็นจังหวะมาเป็น
อืม
double kill ด้วยนะ ตรงนั้นนะครับ
โยกโยกเป็นดันเชียนโลเลยอะ
เออ <laughs> ไม่ใช่หรอก
ดัมเชียนโลวับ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 
เออ
อืม
สกอร์ค่อนข้างสูงมากครับในเกมนี้ครับสำหรับทางด้านของ
ครับ
แรส ของมีมาร์คฮะ แปดหนึ่งหกฮะ
โอ้ย
damage เท่ากับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมสกอร์สูงผมว่าน่าจะแบบอยู่ชั้นแบบชั้นแปดชั้นเก้าอ่ะเออ
เออ นะฮะ นี่เป็นแบบคอนโดแบบ low rise ใช่ไหม ถ้าเป็น ถ้าเป็น high rise นี่จะเป็น สามสิบสอง อะไรพวกนี้อ่า
โอ้สามสองแล้วโอ
แบบนั้น
้
เออ
เออเออเริ่มมาแล้ว <laughs> มาแล้ว
บ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงแล้วเออ
บ่ายโมงแล้ว
บ่ายโมงแล้ว
โอเคโอเคนะครับผมอ่ะไปดูไฮไลท์กันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมที่สามกันต่อครับระหว่างคู่นี้ฮะ
อืม